สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ก็เป็นทางการแล้วนะครับว่า อดีตราชินีสิริกิติ์ ท่านได้สวรรคตนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะมนุษย์เราเนี่ย เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนะไม่เป็นเรื่องปกติ ก็คนที่รักนะก็อาจจะมีการไว้อาลัยไว้ทุกข์กัน ครอบครัวราชวงศ์นะก็เห็นว่ามีการประกาศ ว่าให้มีการไว้ทุกข์หนึ่งปี แต่ทีนี้เนี่ยมันมีคนที่ มองประเด็นการประกาศการ สวรรคตหรือว่าการเสียชีวิต นะทั้งมีการพูดถึงองค์พานะแล้วก็สมเด็จราชินีเนี่ย และยังมีราชวงศ์ท่านอื่นๆที่อาจจะอยู่ในข่ายมีอาการป่วย ก็มองกันไปว่า จะมีการประกาศในจังหวะที่เหมาะสมเพื่อใช้ประโยชน์นะทางการเมือง คือการ ขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งหรือการ ต่ออายุของรัฐบาลอนุทินในตอนนี้นะ เมื่อก่อนก็คือไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งใกล้เลือกตั้งเมื่อไหร่ก็จะประกาศ อย่างเงี้ยนะ ซึ่งผมเองนะ ก็มีความรู้สึกว่าเมื่อมันก็เป็นไปได้สำหรับเมืองไทยเรา แต่ไม่ควรจะเป็น นะครับการใช้ นะการตายการไว้ทุกข์ มันหยุดการเลือกตั้งหรือมาต่ออายุนายกที่ให้สัญญาแถลงการในสภาว่าจะยุบสภาเนี่ย ผมว่า วังไม่น่าจะสิ้นคิดขนาดนั้นนะสิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนั้นนะ จะกลัวความจริงอะไรมากมายกับการที่ให้มีการเลือกตั้ง วันนี้ทั้งเพื่อไทยทั้งภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก็มี อภิสิทธิ์กลับมานะ ซึ่งพรรคทั้งหมดเนี่ย จะสู้พรรคประชาชน ไม่ได้เลยหรือ และต่อให้พรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาลจริงเนี่ย นะครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ก็ไม่น่าจะสามารถเขียนอะไรให้เกิด ช่องโหว่ในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อันไม่พึงประสงค์ของราชสำนักได้ ด้วยเหตุนี้ผมจึงมองว่านะ ไม่ทั้งไม่สมควร และไม่จำเป็นกับการที่จะต้อง เอาการไว้ทุกข์ มาเป็นข้ออ้างในการไม่ให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย นั่นคือการร่างรัฐธรรมนูญ การเปลี่ยนรัฐบาล การลงประชามติและการเลือกตั้ง นะครับไม่เกี่ยวกันเลย ไม่จำเป็นและไม่สมควรอย่างยิ่ง ท่านคิดเห็นประการใดก็ว่ากันไปนะแต่เรื่องนี้มีคนตั้งข้อสังเกตกันมานานแล้ว ผมเลยอยากจะวางประเด็นนี้เอาไว้นะครับ เป็นการตีปลาหน้าใสเอาไว้ว่า ไม่สมควร และไม่จำเป็นนะ